อยากจะได้เถียงนาหลังน้อยๆเอาไว้ถ้าชมวิวบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาธรรมชาติแบบนี้ก็ต้องลงมือเฮ็ดเองเนาะจ้าหลายๆคนก็คงจะสงสัยแม่นบ่จ้าว่าเป็นหยังปุ๋ยคือบ่ใช้เสาปูนคือบ่ใช้เสาไม้ที่มันแข็งแรงกว่านี้ปุ๋ยเป็นคนหนึ่งค่ะที่คิดแล้วก็ลงมือเฮ็ดเลยนะคะทุกคนบ่ได้มีการวางแผนอีหยังมากมายณตอนนั้นปุ๋ยมีความรู้สึกว่าปุ๋ยอยากเฮ็ดปุ๋ยก็เลยไปตัดไม้มาเฮ็ดเลยถ้ามัวแต่รอเนาะจ้าก็คือบ่ได้เฮ็ดแท้ๆเลยนะคะเสาก็ต้องสั่งอีหยังประมาณนี้เนาะจ้าถ้าหากว่าจะใส่เป็นเสาไม้เนื้อแข็งเนาะจ้าซึ่งตอนนี้นะคะเฮาบ่สามารถที่จะไปหาได้เด้ค่ะทุกคนมันเป็นยามไร่ยามนาสิจ้างให้เขามาเลื่อยไม้ให้มันก็บ่ได้เนาะจ้าบ่สามารถที่จะล้มต้นไม้ลงได้แล้วถ้าจะไปซื้อไม้มือสองเนาะจ้าก็คือบ่สามารถไปได้เพราะว่าพ่อใหญ่กี้บ่อยู่นะคะรถปิกอัพก็บ่อยู่ปุ๋ยก็เลยลงมือเฮ็ดเลยนะคะเฮ็ดตอนที่เฮากำลังอยากเฮ็ดนี่ล่ะจ้ามันจังสิเฮ็ดสร้างได้ไวถ้าหากว่าทิ้งไว้ดนเนาะจ้าความคิดแล้วก็ความตั้งใจที่เฮาอยากจะเฮ็ดนะคะมันจะหายไปค่ะแล้วก็จะล้มเลิกไปเลยมีคอมเมนต์นึงเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าเบิ่งจากลักษณะแล้วสามปีนี่จบแท้ๆเพิ่นว่าเถียงนาหลังนี้อุ้ยปุ๋ยว่าถ้าได้พอสามปีนี่บ่ปุ๋ยว่าคุ้มค่าคักเด้ค่ะปุ๋ยนี่กะว่าห่วยปีกว่าๆสองปีนี่ถ้าอยู่ได้เนาะจ้าก็ถือว่าเก่งแล้วปุ๋ยนี่บ่ได้คาดหวังเลยเด้ค่ะว่าสิฮอดพอสามปีปานนั้นปุ๋ยว่าได้จักปีนึงก็คุ้มแล้วค่ะเพราะว่าเฮาบ่ได้ลงทุนอีหยังหลายเลยนะคะลงทุนแค่ไม้ในนาเฮาแค่นั้นเองนอกนั้นก็ลงแค่แฮงเจ้าของนี่แหละเนาะจ้ากับเงินซื้อตะปูนี่คันแม่นว่าเป็นยามที่มีหญ้าคาหลายๆเนาะจ้าเฮาก็คือสิบ่ได้ซื้อไผ่หญ้าเด้ค่ะก็สิเกี่ยวหญ้าคานี่ล่ะมาไผ่เอาเองตามสเต็ปของเฮาก็คือว่าเฮาลงทุนแบบให้มันน้อยที่สุดเนาะค่ะเฮ็ดตามที่เฮาเฮ็ดได้เนาะจ้าบ่ต้องลงทุนเสียเงินซื้อเลยจักบาทแฮงแต่ดีแฮงแต่ว่านี่เฮาก็คงจะต้องลงทุนหาซื้อหลังคาเด้อจ้าเพราะว่ายามนี้บ่มีหญ้าคาให้เฮาเกี่ยวมื้อนี้บักหลาไอดีมานำเนาะจ้าอยากมาเบิ่งอยากมาเล่นเพิ่นว่าเนาะจ้าพอมาฮอดเนาะจ้าก็อย่างที่เห็นเลยนะคะเว้าบ่หยุดจักเว้าอีหยังสอจังสั่นสอจังซี่ก็มีคนแนะนำอยู่เด้อจ้าเพิ่นว่าบ่ควรที่จะใส่ไม้ไผ่เฮ็ดเตาว่าซั่นเนาะจ้ามันบ่แข็งแรงปุ๋ยก็ขอขอบพระคุณทุกๆคำแนะนำเด้อจ้าที่ให้คำแนะนำมานะคะด้วยความที่ว่าปุ๋ยน่ะอยากเฮ็ดแฮงค่ะทุกคนก็เลยบ่รอค่ะปุ๋ยก็เลยใส่เป็นเสาไม้ไผ่เนาะค่ะแต่ว่าไผ่อันนี้จะเป็นไผ่กิมซุ่งนะคะซึ่งจะมีความหนาแล้วก็แข็งแรงเติบนึงอยู่ก็ตามสเต็ปแล้วก็ตามความคิดของปุ๋ยที่คิดไว้นั่นล่ะค่ะฮอดหนาวนี่แค่นั้นก็โอเคแล้วนะคะอยากจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งเนื่องจากว่าปุ๋ยเอาโพลีดานเนาะจ้ามาห้องก้นหลุมนะคะเพื่อป้องกันปลวกเนาะจ้าก็เลยแบบว่ามีกลิ่นเหม็นขึ้นมานะคะทุกคนเวลาที่มันถึกน้ำฝนเนาะจ้าก็เลยให้บักหลาไอดีใส่หน้ากากไว้เนาะค่ะเพราะว่าก็กลิ่นเหม็นค่อนข้างแห้งเติบอยู่นะคะทุกคนคือจังยาฆ่าหญ้านี่ละ ตอนแรกเนาะจ้าปุ๋ยบ่ได้ใส่สว่านเจาะรูก่อนนะคะปุ๋ยลองตอกไปสองลำค่ะปรากฏว่าไม้ไผ่แตกนะคะทุกคนก็เลยต้องกลับไปเอาสว่านมาเจาะรูซะก่อนเนาะจ้าเจาะนำไปก่อนเพื่อที่จะตอกตะปูนะคะตะปูที่ใส่ตอกเนาะจ้าปุ๋ยก็จะใส่เป็นตะปูสามนะคะเถียงนาหลังนี้ปุ๋ยเฮ็ดเองคนเดียวนะคะทุกคนมันก็เลยต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะจ้าและแต่ละมื้อปุ๋ยก็บ่ได้เฮ็ดเบิดมื้อเบิดเว็นนะคะปุ๋ยแบ่งเวลามาเฮ็ดเนาะค่ะมื้อละ สองถึงสาม ชั่วโมงเสาของเถียงนาหลังนี้ก็บ่ทันได้พอเด้อค่ะทุกคนปุ๋ยว่าปุ๋ยจะเสริมเข้าไปอีกอยู่นะคะตรงระเบียงเนาะค่ะจะใส่เพิ่มเข้าไปอีกสามเสานะคะ ยังต้องไปหาเสาใหม่มาเพิ่มอีก ก็จะเสริมเพิ่มความแข็งแรงเข้าไปอีกเนาะจ้าเวลาที่เฮาอยู่นะคะเฮาจะได้บ่ระแวงเนาะค่ะปุ๋ยก็จะใส่เป็นไม้ไผ่เป็นลำๆแบบนี้เนาะจ้าปูบริเวณระเบียงออกไปให้เบิดเลยนะคะ จะได้เพิ่มความแข็งแรงเข้าไปอีกเนาะค่ะก็มีคนแนะนำมาคือกันเนาะจ้าว่าให้ใส่ไม้พื้นปูให้มันเบิดเลยนะคะ ปูไปฮอดระเบียงเนาะจ้าปุ๋ยตั้งใจว่าปุ๋ยจะสั่งไม้พื้นมาแค่สองแผ่นค่ะที่เป็นไม้อัดนั่นละปุ๋ยก็เลยคิดว่ามันน่าจะบ่พอบริเวณระเบียงค่ะมื้อนี้เฮาบ่ได้ตัดไม้ไผ่เนาะจ้าฝนก็ตกๆลิ่นๆหยุดๆจังใดบุจ้าเฮาก็เลยบ่ตัดมื้อนี้เฮาก็มาเฮ็ดเถียงนาช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆแล้วเด้อจ้าก็เลยเฮ็ดเวียกได้แค่นิดเดียวปุ๋ยก็จะใส่เป็นไม้ยูคาตีคานด้านบนเนาะจ้าตอนนี้ไม้ยูคาก็ปงบ่ทันแล้วนะคะเพราะว่าปุ๋ยนี่ตัดมาเฮ็ดเถียงนาหลายอันแล้วนี่ก็คิดว่าจะใส่เสากลางเสริมเข้าไปอีกอยู่ค่ะเดี๋ยวขอไปเบิ่งไม้เนื้อแข็งก่อนเด้อจ้าทุกคนปุ๋ยเห็นมีเสาอยู่นะคะบ่ฮู้ว่าสิแบกมาได้หรือบ่ปุ๋ยคิดอยู่ด้นแฮงค่ะก่อนที่ปุ๋ยจะตีคานขึ้นนี่นะคะทุกคนว่าปุ๋ยสิเฮ็ดเป็นทรงโมเดิร์นหรือว่าปุ๋ยสิเฮ็ดเป็นทรงจั่วดีก็คือว่าคันเฮ็ดเป็นทรงโมเดิร์นก็คือมันประหยัดไม้แล้วก็ประหยัดหลังคาที่เฮาจะใส่มุงเนาะจ้าถ้าเฮ็ดเป็นทรงหลังคาจั่วเนาะค่ะนี่จะเปลืองทุกอย่างเลยนะคะเปลืองไม้ที่เฮาจะเฮ็ดแต่ว่าถ้าหากเฮ็ดเป็นทรงจั่วเนาะค่ะหลังคาเถียงน้อยเฮามันสิงามกว่าพอคิดไปคิดมาแล้วเนาะจ้าก็จะเฮ็ดเป็นทรงจั่วคือเก่าค่ะทุกคนเพราะว่าไสๆเฮาก็ได้ตั้งใจที่จะเฮ็ดแล้วเนาะค่ะก็เฮ็ดให้มันเต็มที่เลยแต่ก็เนื่องจากว่าไม้ยูคาที่เฮาจะใส่เฮ็ดคานของเขานั่นเนาะจ้ามันน้อยแล้วมันก็ยังอ่อนแฮงคักเนาะค่ะทุกคนปุ๋ยก็เลยคิดว่าปุ๋ยจะเสริมเสากลางเข้าไปอีกค่อยเฮ็ดแล้วก็ค่อยแก้ปัญหาไปเทื่อละนิดเทื่อละหน่อยเนาะค่ะเพื่อที่จะมีเถียงน้อยเอาไว้ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งนำนะคะผู้ลางคนเบิ่งคลิปของเฮาก็สิคิดว่าเฮาสิเฮ็ดแล้วภายในคลิปเดียวเด้เนาะจ้าบ่แม่นเด้อค่ะทุกคนปุ๋ยทยอยถ่ายไปเรื่อยๆเฮ็ดให้เบิ่งไปเรื่อยๆถ้าผู้ใดบ่อยากเบิ่งคลิปที่มันยืดเยื้อเนาะจ้าอยากเบิ่งตอนที่มันสำเร็จเทื่อเดียวเลยนะคะก็จังค่อยมาเบิ่งก็ได้ค่ะทุกคนตอนนั้นเดี๋ยวปุ๋ยก็ลงอีกคือเก่านั่นล่ะเพราะว่าตอนนี้ปุ๋ยเองปุ๋ยก็บ่มีอีหยังสิถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วค่ะเถียงนาหลังเก่าเนาะค่ะก็ถ่ายซ้ำลบไปลบมาแล้วนะคะปุ๋ยก็คิดว่าหลายๆคนก็คงจะเบื่อลองเปลี่ยนบรรยากาศมาเบิ่งเฮาตัดไม้ตอกตะปูบ้างก็ดีเนาะจ้าตอนนี้คอมเมนต์หลายแฮงคักเลยนะคะทุกคนเกี่ยวกับการที่ปุ๋ยเฮ็ดเถียงนาน้อยนี่เนาะค่ะปุ๋ยยังบ่ทันได้ตอบนะคะทุกคนปุ๋ยต้องขออภัยนำแต่ปุ๋ยก็พยายามอ่านอยู่ปุ๋ยขอขอบคุณทุกๆคำติชมและก็ทุกคำแนะนำเลยนะคะมันเฮ็ดให้ปุ๋ยมีกำลังใจและก็มีแรงผลักดันที่จะเฮ็ดต่อค่ะเถียงนาหลังนี้มันอาจจะบ่ได้แข็งแรงอาจจะบ่ได้มั่นคงนะคะแต่ปุ๋ยก็คิดว่าค่ะมันก็น่าจะอยู่กับเฮาไปได้สักระยะหนึ่งเป็นการเพิ่มความสุขให้ชีวิตของปุ๋ยเองเนาะค่ะตั้งแต่น้อยจนใหญ่เวลาที่อยากได้หยังปุ๋ยก็ต้องลงมือเฮ็ดเองตลอดอยากได้โทรศัพท์อยากได้รถบ่เคยขอให้พ่อกับแม่ซื้อให้นะคะมีแต่หาเงินซื้อเอาเองทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะกว่าจะได้มานะคะทุกคนมันก็แสนจะยากลำบากเถียงนาหลังนี้ก็คือกันค่ะอยากได้ก็เฮ็ดเอาเองนะคะขอแค่พ่อกับแม่บ่ห้ามในความคิดของเฮาเนาะค่ะปล่อยให้เฮาเฮ็ดแล้วมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่เฮาเรียนรู้ด้วยตัวของเฮาเองเนาะค่ะมันจะสำเร็จหรือมันบ่สำเร็จเนาะจ้ะมันก็ขึ้นอยู่กับโตเฮานี่ล่ะ แต่ที่แน่ๆเถียงนาน้อยเฮาค่ะเริ่มจะนั่งได้แล้วนะคะทุกคนก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งมื้อนี้ก็จะเซาส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะเฮาก็จะย่างกลับเถียงนาหลังเก่าของเฮานะคะหลังนั้นจะเป็นหลังเก่าละเด้บัดที่นี่หลังนี้เนาะจ้ะก็ครบหนึ่งปีแล้วนะคะจะเข้าปีที่สองละเด้อบัดที่นี่ผ่านมาหนึ่งฝนหนึ่งหนาวแล้วเนาะค่ะนี่กำลังสิเข้าฝนที่สองแล้วก็ขอให้ผ่านฤดูฝนนี้ไปได้ด้วยดีเนาะค่ะเถียงนาบ้านไม้ไผ่ของเฮาค่ะทุกคนอบอุ่นมากๆเลยนะคะได้อยู่กับคุณตาคุณยายเนาะค่ะถ้าหากว่าบ่มีเถียงนาหลังนี้นะคะก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันยามใด ได้มีโอกาสได้กินข้าวนำกันทุกมื้อเนาะจ้ะเฮ็ดกับข้าวสู่พ่อกับแม่กินมีเวลาว่างก็ไปหาปลูกผักสวนครัวไว้ถ้าเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะลดรายจ่ายในครัวเรือนนะคะต้องบอกเลยนะคะตั้งแต่ที่ปุ๋ยย้ายออกมาอยู่นานี่เนาะค่ะทุกคนประหยัดรายจ่ายไปได้หลายเลยนะคะผักเล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะพวกผักหอมผักหยังจั่งซี้บ่เคยได้ซื้อรถตลาดจักเทื่อพอได้มาอยู่นาเนาะจ้ะก็ปลูกผักกินเองนะคะซอยได้หลายเลยมื้อนี้เนาะจ้ะปุ๋ยก็จะมาเฮ็ดค้างให้แตงไทยนะคะเป็นแตงไทยที่เกิดเองนะคะทุกคนปุ๋ยหว่านผักชีลาวไว้นะคะจังได้แตงไทยจึงเกิดแล้วก็จะใหญ่แล้วพร้อมปุ๋ยก็เลยว่าปุ๋ยจะเฮ็ดค้างไว้เนาะค่ะให้เขาเลื้อยนะคะเขาอาจจะบ่เลื้อยดอกค่ะแต่ว่าเราจะจัดระเบียบให้เขานะคะบ่อยากถอนทิ่มเลยค่ะเพราะว่าต้นเพิ่นงามค่ะช่วงนี้เราก็ห่างจากการทำสวนเนาะจ้ะทุกคนพักไว้ก่อนนะคะเพราะว่าฝนตกทุกมื้อเลยผักที่ปลูกไว้บางอย่างเนาะค่ะแมลงก็กินนะคะคือจั่งพวกผักกาดหินพวกผักคะน้าจั่งซี้เนาะจ้ะช่วงนี้ปุ๋ยก็เลยเซาปลูกผักประเภทนั้นไปเลยนะคะปุ๋ยก็จะเน้นปลูกเป็นพวกผักขึ้นค้างเนาะค่ะพวกฟักนะคะฟักทองเนาะค่ะแล้วก็บวบอิหยังประมาณนี้เพราะว่าพวกนี้จะปลูกง่ายค่ะทุกคนปลูกจั่งใดก็งามแม่นปลูกบ่งามเนาะจ้ะก็ยังขึ้นค้างแล้วก็ออกหน่วยคือเก่าแตงโมที่ปุ๋ยปลูกใส่ถุงปลูกแสนดีไว้ก็บ่คือดอกเด้อจ้าปลูกแล้วก็บ่ได้เบิ่งเอานะคะเห็นติดหน่วยแค่หน่วยเดียวเองเนาะจ้าอีกหน่วยหนึ่งนะคะกำลังติดเลยค่ะทุกคนแมงบงมากินจ้อยสวนนี้ปุ๋ยได้ตั้งชื่อไว้ว่าสวนแห่งความสุขเนาะค่ะทุกคนเวลาที่ได้ย่างเข้ามาก็รู้สึกว่ามีความสุขอีหลีนะคะ
ฮะ ทำอะไรมาทำไม เออปวดอื้อก็ไปอื้อสิจ๊ะมาบอกทำไมเนี่ย เอ๊ะ ปวดอื้อก็ต้องมาบอกแม่เดินมาบอกแม่ก่อน เหรอ
ในสวนนี่เราก็ตั้งใจไว้จะเฮ็ดหลายอย่างนะคะทุกคนแต่ว่าใจมันรักบ่พอนะคะก็ปลูกได้ส่ำนี้ล่ะค่ะปลูกอันใดเป็นก็ได้กินนะคะอันใดบ่เป็นก็ช่างมันค่ะปลูกอยู่สิบอย่างได้กินจักสองอย่างก็ยังดีเนาะจ้าบักแตงโมหน่วยนี้บ่รอดซ้ำค่ะทุกคนก็เบิ่งติล่ะจ้าหนอนมากัดกินนะคะกัดหม้องขวนพร้อมเนาะจ้าสงสัยสิบ่ใหญ่ดอกส่วนหน่วยนี้ค่ะเบิ่งจากทรงแล้วนะคะแม่นใหญ่สุดก็คือสิเท่ากำปั้นนี่ล่ะส่วนฟักของเฮาก็กำลังใหญ่กำลังจะเป็นเครือขึ้นค้างแบบนี้เลยนะคะ แต่เนื่องจากว่าเสาค้างของเฮาเนาะค่ะ มันเป็นไม้ไผ่นะคะ ทุกคนมันก็เลยจะบ่เลื้อย เดี๋ยวเฮาก็จะเอาเชือกเนาะค่ะ มาดึงขึ้นแบบนี้นะคะ ให้เขาไต่ขึ้นไปในเชือกแทน อันนี้ก็จะเป็นฟักทองน้ำเต้าฟักทองบัตเตอร์นัทเนาะจ้า ส่วนอันนี้ก็จะเป็นฟักทองลูกผสมนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์บัตเตอร์นัทคือกันเนาะจ้า เพียงแต่เป็นคนละสายพันธุ์เป็นคนละรูปทรงแค่นั้นเอง ฟักทองแบบนี้เนาะจ้า มีสองเถานะคะ ทุกคนมีสองเครือเนาะค่ะ ออกหน่วยเครือละหน่วย
สำหรับ
คลิปนี้ปุ้ยก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าทุกคน เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ปุ้ยในการเฮ็ดคลิปต่อไปนำแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ